นี่เราเพิ่งได้ Kerbeus ร่าง God มา 2 ตัวเลย ก็พบว่ามันถูกออกแบบมาให้ ฟันมันหลวมเหรอ ดูเสียงมันเบามาก ตอนที่ได้มาตัวแรกก็คิดว่า เฟืองมันสึก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันน่าจะถูกออกแบบมาแบบนั้น ได้2ตัว พอสู้กันเองนี่เฟืองไม่ขยับเลยนะ เดี๋ยวลองปะทะกับ ตัวอื่นบ้าง ดูมาก็ ไม่เท่าไหร่ เหมือนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะ สมัยตอนที่เพิ่งออกมา มันเป็นของมือสองเลยไม่รู้ว่ามันสึกมาเหมือนกันทั้งคู่หรือว่ามันถูกออกแบบมาให้เบิร์ดง่ายนะตัวนี้นะ ก็เลยว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยเห็นคลิปรีวิวหรือคนเอามาเล่นกันเลยตัวนี้